กวนผู้สาวน้อยอีกมื้อนี้ มื้อนี้นางเป็นไข้เด้อเพื่อนๆ เอ้ย ขี้ตาผุอยู่ เขียน เป็นหยังที่ว่าพลอยกวนลาวแต่ละมื้อฮะ
บ่ถืก บ่คักแหละตัวนี้
ย้อนว่าบ่อยากให้ลาวเหงา
เลข 8 นี่บ่คัก
ถ้าบ่กวนลาวหั้นนะ ลาวก็สิเป็นแบบว่า คล้ายๆ แบบโรคซึมเศร้าหั้นนะ แต่ค่าผัวเพิ่นเสียไป <coughs> ประมาณ 2 ปีแล้ว ลาวก็สินอน นอนแบบ กินข้าวก็บ่แซ่บหั้นนะ ถ้าเฮาเว้าเฮาหยอกเฮากวนลาว ฮ้องหยอกฮ้องหยัง แล้วก็กวนแบบนี้หั้น ลาวก็สิอารมณ์ดี แล้วก็ม่วน แล้วก็สิกินข้าวแซ่บ ถ้าบ่เว้าบ่หยังนำหั้น ลาวก็สิมีแต่นอน นอนมาแล้วก็ป่วย ป่วยแล้วก็ให้เฮาปัวนะ เสียเงินซื้อยา เสียเงินซักยาให้กันอีก ผัวเพิ่นเสียปาประมาณ 2 ปี แล้วก็เป็นเหงาๆ เป็นเศร้าๆ เพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วก็เห็นผัวลาวเด้แต่ละมื้อเนาะ อยู่นำกันสองคน ผัวเพิ่นเสียหั้นอายุ 95 ปี แต่ว่าเพิ่นน่ะจักสิอายุจักปี เพิ่นว่าเพิ่นกายผัวเพิ่นหั้นประมาณ 2-3 ปี สิบ่ฮอดดอก ประมาณว่า 120 หั้น ลาวลืม ลาวลืมอายุลาว พลอยก็ได้กวนลาวแบบนี้แหละแต่ละมื้อ คล้ายๆ ว่าเลี้ยงลูกหั้นแหละเพื่อนๆ เอ้ย ฮอดเลขใดด่ะ บ่ยะ ฮอดเลขใด
ฮอดไส
ฮอดเลขใดล่ะจะเขียน เลข 20 แล้วบ่
ฮอด 20
โอ้ เก่งหลาย
นี่
ถ้าบ่กวนบ่ดิ้นนำก็สิเป็นเหงาๆ เป็นเศร้าๆ แล้วก็จ่มว่าเจ้าของเป็นไข้ แล้วก็อยากกินยาบัดนี้
22 23 24
โอ้ เก่งหลาย ฮอดเลข 24 แล้ว 25 26 ทบทวนนักเรียนเก่า
7
ตัวตึงของบ้านได้นี่ <laughs> ตัวตึงของหมู่บ้าน รุ่นเดียวกันเขาสิเก่งคือเจ้าอยู่บ่เนาะยายเนาะ
30
30
30 บ่
เอาอีกคันจื่อ เมื่อยแล้วบ่
อันเขียนหั่น หากเว้านะ
บ่เว้าดอก เขานับหนึ่ง สอง สาม ซื่อๆ บ่เว้าดอกภาษาอันนั้นฝรั่งจ้ะฮะ ข้อยฟังข้อยยังบ่ฮู้เรื่องภาษาฝรั่งฝรั่ง ตัวตึงของหมู่บ้าน มีบ่หมู่เก่งคือเจ้านี่ยาย
ฮะ
หมู่เจ้ามีบ่เขาสิเก่งคือเจ้านี่เนาะ
โสดแน่
จะตัวตึงเนาะ
สอง
<laughs> จักมีหรือบ่หมู่ เขาหนีเบิดแล้วได้หมู่น่ะ แม่นบ่ หมู่รุ่นเดียวกันเขาหนีเบิดแล้ว
34
เขาตุ้ยเบิดแล้ว
35
เขากลับบ้านเก่าล่ะ
36
โอ้ เก่งเนาะ จ้างเป็นสาวธนาคารก็ได้เด้นี่ เก่งดี Number one, number two, number three. ตื่นนอนมาจักสวยหรือบ่น่ะ นักเรียนก็ได้
40 โอ้ย
เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วพักผ่อน
40
40 บ่ โอเค พอ ตบมือชมเชย
40
แฮะ คือสิต่ออีก คำว่าพอละ 40 คำว่าเมื่อยละ เอาฮอด 50 บ่
สอง
43 ฮอดไส ฮอด 50 บ่ จักหน่อยไปอาบน้ำเด้อ สวยๆ นี่
อาบจังได๋ ตัดผมก่อนจังอาบ
โอเค โอเค ตัดก็ตัด สิเฮ็ดหัวโปกแบบปวกกัด ช่างก็บ่มีอยู่บ้านนี่ เด็กน้อยเขาเมือไทยเบิด เขาไปหาเงินอยู่ไทยพุ้น มีแต่ผู้เฒ่าบัดนี้ จนเป็นบ้านอันนั้น เป็นบ้านกะว่างกะเวิง <laughs> ຊ່າງຕັດຜົມກໍໜີເມືອໄທລະ ຈຳເປັນລະ ตัดเอง เป็นทั้งแม่ครัว เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวทุกอย่าง ตัดผมอีก ซักผ้าอีก อาบน้ำ ມ້ຽນກົ້ນອີກ. ຮອດລະບໍ່ 50? ອ້າວ ວ່າເອົາຮອດ 50 ກໍພໍ ຊະວ່າໄປຮອດໄກລະ 54 ລະ. ເຈົ້າກໍເກັ່ງເກີນລະຍາຍເອີຍ. ຍ້ອງວ່າເກັ່ງເທົ່າໃດແຮ່ງຂຽນເອົາ ຂຽນເອົາເນາະ. ໂອ້ ເກັ່ງຂະໜາດ ລູກຫຼານເຂົາມາເບິ່ງກໍຊິວ່າ ໂອ້ ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ເກັ່ງອີ່ຫຼີ. Number one, number two, number three ສະໝອງແມ່ໃຫຍ່.
ເມື່ອຍ.
ຕົວຕຶງຂອງໝູ່ບ້ານ.
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ.
ຕົບມືຊົມເຊີຍແດ່ຕິ.